Please to start start เลย อ้าว เอาแล้วครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Vampire Survival นั่นเอง ผมไม่มีเหรียญผมไม่สามารถเลือกตัวละครอื่นได้ นอกจากผู้ใช้แส้ อันทอนิตหรือเปล่านะ อ่านไม่ออกเหมือนกัน ผมมาแล้ว ฟัน ฟัน คิสุ เกมนี้เหมือนแบบ ให้เอาเอาชีวิตรอดในนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าจะเอาชีวิตรอดยังไง ไหนดิ เสียงเกมดังไปหรือเปล่า อูแต่เสียงก่อสร้างดังกว่าเยอะ โอ้ยทำไมไม่ตีไอ้ตรงที่เป็นกระจุกกระจุกวะ ตี สวย อุ้ย level up ฮะ ผมสามารถ up เป็น axe axe คืออะไรเอ่ย ผมสามารถเปลี่ยนของได้ปะ ไม่ได้ ตรงนี้มีไก่อะอ๋อ axe มัน ผมโยนอยู่ดีผมก็โยน axe ไปฮะ นี่ อุ้ยแรงสัส อ้าว ไม่นะ ไม่กอด กอด ไม่กอด โยน โยนไปไม่โดนตัวอะไรเลย เออ เออ ขอเก็บ อี เอ็กซ์ พี หน่อยเถอะ มานี่ มานี่ให้ ให้กลางวงล้อม อุ้ยอุ้ยตรงนั้น มีค้างคาวแบบ โอเค โอเค โอ้ยมัน อุ้ย ตรงนี้เหมือนมีแท่นบูชาเลยอะ โอ้ย level up แล้ว เอาล่ะ อะไรสิบ damage วะเนี่ย ไหนดูซิ มันเหมือนจะเป็น ไหนดูซิ อุ้ย ไม่ตายด้วยว่ะ ไอ vampire ตัวนั้น ไม่ใช่ vampire ดิ ค้างคาว อุ้ยได้มาละ ขอเก็บก่อน open ซุ่มฮะ ขอของคนโหดแจมแจม เฟี้ยวเฟี้ยว อะฮะ อะไรนะ ผมได้เงินเหรอหรือว่า ออบิล damage ขึ้น อ้าว King Bible King Bible คืออะไรเอ่ย ไบเบิลของพระราชา อุ้ย มาแล้ว King Bible อ่ะ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ไหนเนี่ย เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวตายฮะ ขอดูความสามารถของ King Bible หน่อย ไม่ได้อะ แย่ละ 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 อู้ นี่ไง นี่ไง อุ้ย เดี๋ยว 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 ไม่โอเค อืม อุ้ย อู้ เราตายหมด อย่างนี้ เก็บก่อน ขวาน จัดการ โอ้ ไม่ได้ King Bible เออ นั่นแหละ ขอก่อนละกัน ขวานลง เยี่ยมมาก เยี่ยม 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 เดินฝ่า เดินฝ่า เดินไปข้างล่าง ผมไม่รู้นะว่า แมปมันเป็นยังไง เพราะผมก็เพิ่งโหลดมา ไหน มาจะมีเสียงเพลงดังนะฮะ ต้องขออภัยจริงๆ อุ๊บ นี่ไง นี่ไง ฟัน ฟัน ไม่ใช่ฟันเดี๋ยวมันเป็นแส้อะ อยากรู้อะ ตรงเนี้ยเอาไว้ทำอะไร ไม่ ไม่ได้เอาไว้ทำอะไรเลย อย่าบอกนะว่า gameplay มันจะมีแค่นี้นะ ไหน ไหน เอ้ย แต่เกมมันก็เพลินดีนะ ผมใกล้เวลห้าละ ผมใกล้ห้าละ ใกล้เวลห้าละ แล้วทำไมผมจะเพิ่มเลือดไงวะ อยากรู้ ต้องไปหาไก่แน่เลย โอ้โห โอเค อุ้ยทำไมมันเยอะจังวะ ทำไมมันเยอะจังอะ ทำไมมันเยอะเกิน เยอะเกิน แล้วเส้นทางตรงนี้มันคืออะไรอะ นี่ไง โอ้ย เจ็บ แย่แล้ว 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 ต้องรีเวล ต้องรีเวลหาเร็วเลย อุ้ย เจ็บอีกแล้ว ไหน มีดฮะ ขอมีดแล้วกัน อ๋อ คือเราจะปามีดฮะ ตามทิศทางที่เราเดินไปใช่ปะ ใช่ สวยงาม อุ้ย ถ้ามีมีดละเลเวลที่มันเยอะมากๆนี่น่าจะโหน่าดู แบบมันจะได้ปลาแบบชวบชวบชวบเลยอะ นี่ไง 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 โอ้โห จะตาย ไม่นะ ไม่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  เฮ้ย ตรงนั้นเหมือนมีถุงเงิน ไม่ได้ ต้องเก็บ ต้องเก็บดูร้อยเก้าสิบแล้ว ขอเงินสักสิบยี่สิบก็ได้มา อีกสักสิบยี่สิบจะได้แบบเผื่อเอาไปซื้อตัวละครใหม่ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ดีแล้วไม่ดี ผมน่าจะฆ่าเราได้ อี เอ็กซ์ พี เลยนะ มันน่าจะเล่นง่าย มาดิ มาดิ มายืนฟันเลย เดี๋ยวเรา ผมรู้สึกผมคิดไปเองหรือว่ามันเดินเข้ามาใกล้ผมวะ โอเค ผมไม่ได้คิดไปเอง แล้วผมโดนตัวอะไรอ่ะ ผมโดนตัวอะไรขังไว้ เฮ้ย ไม่ ไม่ กูจะตายไม่ได้ อุ้ย รอด รอด อุ้ย ยังรอดอยู่ ยังรอดอยู่ ปลา โดน อุ้ย ฝัน อุ้ย ไอตัวเขียวนี่ถึกมากเลย โอ้ อือหือ ถามจริงเถอะ มึงจะไม่ตายจริงๆเหรอ จะไม่ตายกันจริงๆเหรอ อือหือ อือหือ ยิ่งนานเท่าไหร่ มันยิ่งโหด เฮ้ย อ๋อ ไอกองไฟนี่คือเงินเหรอเนี่ย โอ้ แต่ได้แค่บาทเดียว โอ้ โอเค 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 อุ้ย อันนี้ได้เงินแบบบึ้มบึ้ม เอาสิ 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 ไม่ตาย มันถึกเกิน มันจะถึกเกินไปกันละไอ้พวกนี้เนี่ย ไหน ขอเก็บเงิน ขอเก็บเงิน ขออีกสักเลเวลก็ได้ เพื่อความง่าย มา มาผมจะไม่เดินไปไหนละ ผมจะแบบอยู่ยืนอยู่กับที่เพื่อคลายเขียวนี่ อะ ผมยืนอยู่กับที่ โอเค ไม่เอาแล้วกัน อืม ผมยืนอยู่ได้หกนาที ดี แอล ซี มี ดี แอล ซี ด้วยนะทุกคน อ่า แต่ขอไม่แล้วกัน Power up Power up โอ้โห สองร้อยกว่ากว่า พอพอพอ Start ด้วยคาร์ด ผมมีเงิน โอ้ย ต้องใช้ห้าร้อยฮะ ไอตัวนี้ งั้นผมขอเป็นคาร์ด อันนี้คืออะไรวะ ไม่รู้อะ แต่นี้น่าจะเป็นพ่อมดแน่เลย ใช่หรือไม่ พอหมดจะฆ่านะ อุ๊ย อุ๊ย มัน auto เล็งเหรอ อุ๊ย ใช่ เหมือนว่าจะ auto เล็ง แต่กูไม่มีจะไม่มี อี เอ็กซ์ พี แล้วนะ เล็ง เล็ง ทำไมไม่เล็งไปทางที่เยอะที่สุดหรอครับ เออ เออ นั่นแหละ ลอด ลอดช่องชีวิตในกอง สวยงาม Night Act Magic Wave Range อะไรสักอย่าง อุ้ย อุ้ย มันยิงฮะ อ๋อ มันแบบ auto เล็งด้วยนี่ สวยงามเลย ผมว่าผมน่าจะอยู่ได้มากกว่า ห้า นาทีด้วยซ้ำ มา เก็บเงิน ห้าร้อยฮะทุกคน อุ้ย ไม่ มันได้ไอ้นี่อันนี้ ผมยังอยู่ที่เดิมได้ยาวๆเลย โอเค เดิน ค่อยๆเดิน ไม่ต้องรีบฮะ แล้วก็ฟาร์ม อุ๊ย มาละ มันเริ่มมากันละ อืม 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 แทรก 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 ต้อง ต้อง ต้องเริ่มเดินยาวๆละ จังหวะนี้ นี่ไง พวก อี พี ตรงเนี้ย ต้องเก็บ ผมว่าต้องอัพเลเวลของมัน ใช่ บาง มีความสามารถมากมาย แต่ไม่ใช่ ไม่ใช่ความสามารถที่แข็งแกร่ง ผมว่ามันก็ มันก็ไม่ได้โหดนะ นี่ นี่ไง double ยิงแตกไปเลย อุ้ย ไก่ โอ้โห ไก่ ไม่ เอาดิ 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 อยากรู้เหมือนกันว่าค้างคาวติด ติด enchant จะไหวกับผมไหม มาดิ มาดิ ไอตัว ไอพวกตัวธรรมดาไม่ไหวกับผมหรอก Knight Armor อ่า Knight อ๋อ Knight มันคือมีดอะดิ แต่มีดมันจะปาไปทิศทางที่เราเดินไง ผมว่าเอา armor ดีกว่า Open ขอแบบทำให้ผมเก่งขึ้น Armor Armor อีกแล้วเหรอ มันจะเป็น armor level สองหรือว่า โอเค มันเป็น armor level สอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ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 แย่ละแย่ละไม่ได้กลับไปเก็บ อี พี ด้วย ฆ่าอย่างเดียว ไม่นะ โอ้ยโอ้ยตายตายเรียบ อุ้ยแย่ละ อ้าว โอ้โหโอ้โหโอ้โหดีนะ โอ้โห ดีนะ มี armor เลือดไม่ค่อยลดเลย มี armor โอเค วิวบาย speed และ damage ขึ้น ได้ดิ ถ้าได้ speed และ damage ขึ้นน่าจะเก่ง โอ้ยอุ้ยตายเป็นแถบเลย อุ้ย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 ผมเดินผมเดินผมเดินเอาเก็บ อี เอ็กซ์ พี อย่างเดียว ผมฆ่าไว้ก่อนละกันแล้วค่อยกลับไปเก็บ อี เอ็กซ์ พี เอาไอ้ตัวนี้ก่อนโอเคเคลียร์เคลียร์ทางแล้วเดินเดิน โอ้โหโอ้โหมันไม่ปล่อยให้ผมกลับผมผมไปกลับผมกลับไปเก็บ อี เอ็กซ์ พี เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอตัวไอตัวสีฟ้านี่ฆ่ายากด้วยดิ โอเคโอเค อุ้ยแต่ผม damage แรงมากเลยว่ะยิงไอ โครงกระดูกทีเดียวตายเลย ศูนย์จุดสาม second longer by damage จุดห้าอะไรสักอย่างอ่านไม่ออก cooldown reduce โอ้ยอันนี้คือลด cooldown ฮะงั้นเอามาเลย โอเคโอเคอุ้ยตรงนี้ อี พี เยอะมากแต่เดินไปไม่ได้ละ โอเคโอเคผมยิงตัวละนัดสองนัดพอ โอเคยิงให้มัน knock back แล้วก็ค่อยเดิน สวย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 แล้วเวลผมเยอะกว่าเดิมด้วย เก็บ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  อุ้ยอัพด้วย มีใหม่ฮะ แซนซานต้าวอเตอร์ อุ้ยเสียงรถ ชาลิเตอร์ move move ห้าสิบวิ่งเร็วขึ้นสิบเปอร์เซ็นต์เหรอ อะไร ไม่เห็นเร็วขึ้นเลยแค่สิบเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่เร็วไง <laughs> อุ้ยแต่เร็วเอ้ยเร็วอยู่นะพูดไปเล่นไป มาดิมาดิ แล้ว อี พี รัวๆผมขอ อัพความสามารถเดิมให้เก่งขึ้น เดี๋ยวแล้วผีมันวิ่งเร็วอะทำไมอะทำไมโอ้ยเดี๋ยว อี พี ตรงนั้นอย่างเยอะเลยไม่ให้กูเก็บจริงเหรอ โอเคโอเคโอเค ข้างบนข้างบน อี พี เยอะมาก โอ้โห armor armor ด่วนตอนนี้ มันเยอะมาก นี่ไงนี่ไง นี่ไง โอ้ยตรงนี้โอ้ยวิ่งฝ่าตรงนี้ไปเลย อืมเริ่มไม่มีค้างคาวแล้วมีแต่โครงกระดูกแล้วคราวนี้ มีแต่โครงกระดูกกับผีแล้วดิอุ้ยอุ้ยตรงนี้มีเงิน โอเคเก็บเก็บอุ้ยตรงนั้นเหมือนมีนาฬิกาอะไรสักอย่าง หยุดเวลา The World ผมใช้ The World เอาละ เอาละ ผมสุ่มอีกแล้วอ่ะ อ่า ความสามารถเดิมแต่เก่งขึ้น มันดีเหมือนกันเนี่ย สวยงาม เอา level up ด้วย Hollow Hollow Heart สามารถทำให้เลือดผมแบบถึงขั้นสูงสุดได้งั้นเหรอ ผมยังใช้ The World อยู่ฮะ ผมคน คนเก็บ คนเก็บเงินให้มากที่สุด อือหือ damage ผมก็ไม่ขี้นะ ไม่ใช่ขี้ๆนะครับ โอ้ยแล้วผมปล่อยไปออก ปล่อย ปล่อยไปสองนัด บอกเลยว่าแรงมาก อืม งั้นผมเอาเป็นน้ำยานี้แล้วกัน โอ้โห โอ้โห สาด skill ไปมั่วมาก อุ้ย slow สวยงามมาก ตรงนี้ก็เอาผมไม่อยู่ฮะ บอกเลย เดี๋ยวสาดไปที่ตัวสอง คนละนัดสองนัด แต่มันถึกเอาเรื่องอันเนี้ย ไอ้เจ้าแมงตั๊กแตนตำข้าวตัวนี้แหละ ไหน ตายปะ ไม่ตายด้วยว่ะ ฮิวก่อนแล้วกัน อุ้ยฝูงค้างคาว ฝูงค้างคาว อุ้ยฝูงค้างคาวตายหมด อุ้ย ตรงนั้น สวยงาม มีหมาป่าวะ อุ้ย มี มีก้อน อี เอ็กซ์ พี สีเขียวด้วยอ่ะ อย่าบอกนะว่าคือ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้เยอะขึ้น ไม่นะ ผมเผลอเก็บ โอเค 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 ไอ้ค้างคาวตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันโหดมากแค่ไหน แต่ผมได้ฆ่าตัวตัวหนึ่งแล้วได้ของมาโคตรโหดเลย ไม่นะทุกคนผมตาย game over ผมใช้เวลาเล่นไปทั้งหมด เก้า นาทีได้เงินมาพันกว่า damage สองหมื่น damage หลักๆเลยก็คือ skill ของผมเองและขวดน้ำยาที่แรงมาก โอเค ใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub เดี๋ยว อี พี หน้าผมมารีวิวเจ้านักดาบราคา ห้าร้อย นั่นเอง โอเค ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่ง bye.